วุ้เรียกมึงดีนช่เนี่ยเพื่อนโอ้ดานนี้ดานเตียนมงเลยแค่นั้นแหละใช่หรือเปล่าดานเตียนจริงๆเขียวอีกแหละใช่เขียวไอ้เจงเฮ้ยเด เพื่อนกูเท่เกินเพื่อนกูอยู่ด้วยเพื่อนกูว่าตายหมดกูว่าตายหมดไอสัตว์ยืนอยู่ด้วยกันน่ะเอ็นี่งครับเอหนึ่งเอ็นหนึ่งเอาวะมาดูกันว่าเขาจะยิงโดนไหมกูตัวเพื่อนตามติดชีวิตแังเกติดตามติดเลยตามติดตามติดกูแค่เอามือตีพื้นมึงกลัวอะไรอ้ำนี่นี่เขามีเขามีแอนิเมชันนั่นยังไงอ่ะมันกดเต้นยังไง เนี่ยเนี้ยเนี้ยเนี้ยเอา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 เก่งใจนะไม่มีกูเขียวกูพี่อยู่ไหนกันอะนี่ไงนี่ไงฆาตกรมาแล้วไงมันเป็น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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันเป็นนะแมวเป็นนะเป็นมวมันเป็นนะชัวร์นะกูชาร์แล้วแหละมันจะฆ่า ไม่ผมเอาไป่ลยเนี่ย่ะผมไม่ได้ไปไอ้เนี่ยคนนี้ก็มีธนู<ม>อ่ะผมมีมีธนูเต็มเลยอ,อย่านะใครหนึ่งในนี้แม่งควักดาบมานี่คือเจอกันผมยังไม่ได้ธนูเลยค่ะอะไรอะอะไรแบบคิวอันอยังไม่เจอเลยแต่น่ะอุ้ยไอ้ธนูหมดเลยมีธนูหมดเลยกูไม่มีอ่ะกูไม่มีธนูเลย<ห>อ่ะ อย่าทำเขาอะข้ๆเๆๆๆยๆๆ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 ๆยๆๆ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 ๆงๆๆ้ๆๆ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 ๆะๆๆไๆๆๆๆเๆๆๆ่นๆๆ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 ้ๆๆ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 ยๆๆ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 ้ๆๆๆๆๆๆๆ้ๆๆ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 ยๆงๆๆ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 เๆๆๆๆๆ ฮะฮะอะไรวะฮะวดอะไรใคาสรุปเอาสรุปอแมวก็ไม่ได้เป็นสรุปในกลุ่มเราไม่มีใครเป็นเลยเว้ยกายเป็นอีชี่นี่เป็นแทนเอาอะไรอะไรวะมันเห็นธนูเยอะแล้วมันกลัวไงมันกลัวข้ามไม่ได้มันออกเกมเลยสัตว์มาเดมาดิมาดีมาเดีมาดีมาเดีมาดิ นองประมาณแค่นั้นแหละนอ้เนี่ยไเงียอยู่ข้างหลังไเนี่ยมาเลยทำหนีมาได้หรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่เจหาโอเคกูฆ่าแน่ยิงอ่าเรียบร้อยเจเป็นไม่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 หนีกูหนีกูหนีกูโดดกูโยกตึ๊บตาบตาบต๊บตกูโดดหนีปาปาชิบชาบเพืปปึ๊บกูจุกแล้วกูโดดเอาป้ยงาปกาไม่ใช่ยิงจี้กบผม อาเหรอไม่ใช่อ้าวแล้วกูเอ้าแล้วกูเลือดไหลเยอะนะเฮ้ยเมื่อกี้ใครมาเส้อเหลืองเหลองอยู่ตรงนี้ยยิงมาดูใหม่เด็กแก่ไหนมึงอยู่ไหนอยู่ข้างหลังมึงเนี่ยควักดาบควักดาบควักดาบเย็ดเฮ้ยอันนี้โชคดีจริงอันเนี่ยทำไมแม่งฝั่งเรามีแต่คนได้เป็นไอหนี้วะฆาตกรอุ้ยโทษเพื่อนอ่าเนนิดหนึ่งนิดหนึ่งครับนิดหนึ่ง เดี๋ยดีดเอ๊ะมึงยิงมาเลยก็ได้นะมันมันมันขู่กูมันขู่กูฆ่าอะไรฆ่าอะไรกูตายได้ไม่เป็นไรยิงมึงเหรอได้ไอ้เอาดิมึงก็ยิงดิก็ก็ดับเบิลคิวอะน้ำมึงยิงกูอะได้ทำได้ข่ามึงกูก็ดีใจละมามันฆ่ากันแล้วเนี่ยเราต้องสืบเป็นเฮียอะไรกูยืนอยู่กับมึงแล้วดังแกจแจแจมบ้าป่ะจริงจเป็นทายก่อนใช่ปะใช่ใช่จรงเป็นเฮ้ยไอแมวไอ้ไอ้ไอ้หูฟังนี่ไม่ใช่ละเฮ้ยมันปล่อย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  เันอยู่ไหนกันนะข้างนอกข้างนอกข้างนอกกลัวมันฆ่างข้างนอกมันน่าจะฆ่างข้างนอกมั้งเฮ้ยคนนี้เป็นแน่นอนไอ้นี่ไอ้หน่วยหน่วยหน่วยตำรวจเป็นยิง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 มันอยู่ไหนล่ะนี่ไงนี่ไงไอ้หน่วยหน่วยหน่วยตำรวจเนี่ยเชื่อกูเชื่อกูใช่เหรอเออมันโอ้ไอ้หน่วยหน่วยตำรวจมันไม่อยู่ข้างนอกมันเจมไม่อยู่แถวนี้เชื่อกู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  เงยิงหน่วยตำรวจเป็นเว้ยไอ้ยพวกไอ้มึงไม่มึงไม่มึงไม่วิ่คลอนหน่อยคือยิงเลยเหรอโอ้แมวเอ้ยน้องน้องน้องไอเชื่อคนง่ายเกินกูกยจะยิงมึงไม่พี่แต่ว่ามันวิ่งมาก่อน ไอ้เจหน่วยสำรวจเป็นเพื่อนเชี่ยวกูมันจะมีคนหนึ่งอะไอ้คนนั้นอะเป็นแยแล้วมันเพิ่งโดนยิงตายเมื่อกี้อะไอ้เจ้เต็มคอรอดเต็มแข้งแบบง้าแบบเอาตายอะง้าแอมอยู่ไหนวะผมอยู่ข้างนอกผมอยู่คนเดียวคนไหนเนี่ยพวกผมเป็นพวกผมเป็นแล้วแหละแอมถือละเออแอมแอมไปแล้วว่ะยังไม่โคตรเที่ยนอ่ะ เพื่อนกูขอโทษไอ้ยิงกูยิงกูยิงผิดไอ้เหี้ยอู๋เต็มแม็กเลยเจเต็มแม็กเลยเต็มแม็กซ์เลยยิงเต็มแม็กเลยนี่ไงไอ้เคียร์อ้มไม่สัดอ้าตายไปดีเรียบร้อยกูยิงผิดน่ะเอ้ยกูน่าจะยิงอ้ำตั้งแต่แรกโอ้โหไอ้ยูยิงไข่ไปเมื่อกี้โอ้ตายแล้วอ่าผมผมชื่ออ้ำเข้าผมชื่ออ้ำกูไม่เชื่อ อไอ้น่าเบื่อนะเว้ยขอร้องให้กูเป็นเชลรีฟก็ได้แล้วแบบมีบทบาทอ่ะอัลลูเม่งวัวไม่ใช่ที่ไปเป๊กนั่นเนี่ยไปเป๊กนั่นเนี่ยอันนี้จจริงรงัังอนนี้แย่จริงแย่มากอ่ะไอ้เหี้ยแบบนั้นฆ่ากันละคือแบบเป็นชัวพูดไ,ไ,ไม่ไม่ไม่คือ,คอมึงเข้าใจไหมคือไอตาที่กูเป็นเชอรี่ฟเมื่อกี้กูก็ไม่ได้มีบทอะไรเพราะว่าใครแม่งฆ่าก็ไม่รู้ ่งกูกูรู้แล้วใครเป็นไมเคี่ยแม่งอยู่ชั้นสองซะแน่กูไปละกูไปละเจอกันอะแล้วพวกมึงอยู่ไหนเนี่ยเนี่ยกูกูรู้ไอ้ใช่กูเดินไปกูเห็นศพเลยแล้วแม่งคนที่ออกมาแม่งอะไรไม่รูกข้าฟ้าอะไรก็ไม่รู้เฮ้ยข้าวฟ้าไอ้หนี้ไงค่ากูอ่ะยืนแป้ตายพี่นี่ตึมตึมตื้อได้ตึมคาตะกอไม่ได้โผล่มาแล้วมันกรึคลาดไง น่คือการเบเด็นน่ะเอาไปไหนจะา้องาวไปไหนจ้าไปนกูเห็นไหนเลจ้าไปไหนจ้าน้องซวเมันเดินตดากูก็แบบกจเดินสวมันเนียนๆน่ะไม่มันยังเลี้ยวกับฟันกูอีกไม่เองกห็นอิงั้งสองเดินลงมามีสุขพอดีอะ ตายไป่ดิแมวกูเดินตามไปอยู่ในมุ้งไอสัตว์ตายไมดิกูจะเป็นแชมเียอะไรสัตว์นี่เียอะไ้ไอจุกกูจุกแวบอ้าวอ้าวไม่โดนนี้ก็ตายดิครับหนีไปไหนไอสัตว์มึงเป็นเชอริฟกูรู้ไอเชี้ยอ้าววิ่งไอเชอฟวิ่งเก็บเด็กวัวไม่น่าใช่ละ เฉลี่ยมาหนี่นี่ไงไ,ไม่ใช่เหรออุ้ยอีกเหลือห้าคนจะเป็นแชมป์กูจะเป็นแชมป์กูจะเป็นแชมปนะ์ดักนะดักนะดักมันดักใช่ไหมเดี๋ยวกูเดินอ้อมกู <laughs> มีสายข่าวโทษที <laughs> โอเคเดี๋ยวอ้อ,อมฝั่งนี้กูกระหายนแล้วสีฟ้าเฉลี่ยกูเยอะกูดันติดประตู <c oughs> ติดประตูไอ้ เอยกากอะไรมึงมึงโดนผีกากฆ่าแค่นั้นแหละมึงโดนผีกากแบบกูฆ่าก็คิดเนาอก็สมเพชตัวเองเนาโอ้มึงมีดาบไม่ได้เก่งฆาตกรมันก็ต้องมีดาบไปเพื่อนคือแบบไอพี่บอกว่าูันเป็นตะกุเกินไปแม่งตอนหน้ากูเลยอ่ะที่กูวิ่งลงมหลุมเลยขาเลี้ยงกูจะฆ่าปิดปากมั้่องฆ่าปิดปากแม่เพื่อนกูเป็นฆาตกรเก่ง่าเพื่อน แต่แต่แต่คนโดนปีศาจนี่เบ๊กโดนข้างกูเลยขาวต่อยบ้างมึงต่อยมึงมึงมึงต่อยบ้างต่อยบ่างมาดีมาดีมาดิก็มาดิก็มาดิก็มาดิเนี่ยเนี่ยกูต่อยอ่ะกูต่อยมาดูดีเนี่ยกูต่อยจนมึงหนีเลยดูดีไหมอุ้ยคงกระดูกเดินได้มึงดูดิกระดูกคงกระดูกเดินได้มันเป็นตัวขาดครึ่งอ่ะอ๋ออันนี้รอบๆนี่ม่ได้เป็นเขียวแล้วอุอดเป็นเร็วกำลังมันอ้าวเป็นเป็นเป็นอะไรอะไร ไอ้กูเป็นกูเป็นกูเป็นไอ้หยอกดอกกูไม่เป็นไม่เป็นกูเป็นเดวเซนแนนแน่นเฮ้ยอยู่ไหนอะอยู่ไหนอะกำลังยิงยิงอยู่หลังมึงเนี่ยเฮ้ยเฮ็ดไอแมวนี่มาไอแมวอยู่ไหนอะใครตายปะกำลังไหนอะไอ้เหี้ยกูตายเดี๋ยวนะอ้ําถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หายเหมือนอ๋อไอเอมวคนคนในกลุ่มตรงนั้นแหละเป็นนั่นไงกูบอกมึงแล้วนั่นไงมันดื้อดาบอยู่เห็นไหมน่ะไอกระดูกเป็นไอกระดูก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 เฮ้ย เฮ้ยนี่นี่นี่โอ้ยนี่กูเก็บธนูไม่ทันน่ะใครเก็บไปวะไอ้ผู้หญิงอ่ะเอาดึงนื้ออยู่ข้างล่างกูไม่ไอ้ไอ้กระดูกเป็นโอ้โหแล้วมันเกิดอ้าวยอดเยี่ยมไอ้เขียคนบวชขาวกูหน่วยขาวกองพิเศษนี่ไงเขียวปาดมาแรงไปเด่นอะไอ้เขียไอ้เหี้ยเฮ้ยใจเย็นดิเพื่อนเราต้องเราต้องไปต่อเราต้องไปต่อเพื่อนเี่กกูอยู่เพื่อนมึงเลยไม่ต้องกลัวไม่ไม่มีตายแน่นอน อย่ามาเนี่ยเนี่ยอุ้ยเนี่ยเอาปละเอาจัดเ้อาไปละเอาไปละมึงเอาปละเอาไปละรู้รู้ละใครอย่ามาอย่ามาอย่ามาขัดก้กัดลยเยเ้้ยเฮ้ยเอ้เ้เ้เ้้ยโอ้โหเฮ้ยไอ้เ้ยเยเย้้เย้ยเยเยยเ้ยไ้้เย มากูตามไปดูกูตามไปดูคนชั่วก่อนเนี่ยดูดิคนชั่วมันจะลอยนวลได้นานแค่ไหนอี๋มึงฆ่ากูเนี่ยขำขำไม่ควายขำในใจดิมึงอ่ะขำในใจดิเนี่ยโอ้กูไม่น่าไปอยู่กับแม่งเลยสัตว์นี่ไงหน่วยสำรวจตายสัตว์เรียบร้อยเอาดิเอาดิเอาดิมาดูกันว่าคนชั่วมันจะลอยนวลได้นานแค่ไหนกัน ไปแล้วไปแล้วคือคานมันคือคานไงกูวินวอลกูวินวอลไม่คูเรนมึงถือสรางนี่เพื่อนแน่ถือสรางไอ่เพื่อนถือสางอุ้ยอุ้ยอุ้ยแน่ใจนิ่งใจนิ่งใจนิ่งอันน่ะอันน่ะอันไม่มีจังหวะตีอ้าวตามตามนักตะกอนเยอะลองลองแกเหรียญเขาก่อนก็ได้แหละขาร์ดิฟฟ์เลียญอุ้ยเนี่ยมึงดูศพกูดิเจมึงไม่มึงไม่เล่นไปดูศพกูไหน มือสับคนไโอ้กูเลยมาเจืโจรกูเอเจโจนกูเอเจโจรบายบายไปผมไปผมไปผมอะวะแมวหลังแมวแมวไปผมแมวมเดียยคุมด่าไปไหนตายดีกว่านีไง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 เอาเอาไม่โดนตายน่ะ ไอ้หลบได้เรียบร้อยหลบได้ไอ้ธนูจะหลบอ่าเรียบร้อยโอ้กัตกรงโง่เยี่ยกรัตกรงจัดเจ้าธนูต่างกนเลนีอันหนึ่งหลบอันหนึ่งปุ๊บควักดาวจะไปตีเขาต่อแล้วเยี่ยพวกอัลธนูมันมีอันหนึ่งยอดเยี่ยมโง่เลยดูผู้ฆ่ากว่าใช่ไหมโอ้โหแล้เป็นเชียอะไรแล้วเป็นเชียอะไรอะ อ่ะเเนเชียอะไรอ่เรป็นเชียอะไรอะมึงต่อยกูเ่าเฮ้มึงต่อยกูเ่าพูดเงี้ยม่ดีมาดีมาดีมาดีมมาดีมาดีมาดีไม่ไดีไม่ไดีไม่ไดีตเนี่ยคต่อยเนคุณต่อยดงเนี่ยเจ็บางมึงมึงตอนนี้คือมึงปากแตกแล้วกันประเด็นน่เนี่ยมขาดแล้วฮา่าาอดานี้อะไรกูบามือกูตมดรเลยายเอาวะเชีย ตานี้แหละบทบาทสำคัญทัวร์ละจริงโอกาสเป็นฮันกูขวเ <c oughs> ดเยอะกูไม่ได้เป็นได้ไงวะพี่ยังเป็นชัวร์ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นเราอย่างยังเก๋ยิงเนี่ยเออไม่ได้ไม่ได้เป็นกูเป็นเชอรีฟตอนนี้เป็นเชอรีฟเนี่ยดูดิพี่ถือธนูให้ถือธน,นูให้ดูเนี่ยเนี่ไงเชอรีฟกูดถือเด็กถือตาเอางจรไหมล่ะกูยิงให้ตายดีไหมเนี่ยฮะ ตอนเนี้ยยิงไม่ตายใช่ไหมไม่ใช่ไอ้เยี่ยไม่ใช่อยู่ดีควักดาบออกมานะยิงดิยิงดิกล้าแบบอะไรสามียรันเล่ยิงไอ้ยิงยิงยิงโอ้กระจอกไอ้ไปไกลยิงให้เป็นเยี่ยสัตว์อันทองตาทิน้าเลยใครเป็นมึงคิดว่ามึงบอกกูมึงไง ไม่ไม่ใช่ดิไม่ใช่ดิกูถือธนูให้มึงอยู่มึงจะบอกว่ากูเป็นไม่ได้เจเดี๋ยวมาธนูมายิงเดี๋ยวเกมเลยนะเนี่ยมึงไื้ยินได้ทั้งตาถ้าดูอะไรได้ทื้งอ่ะกูปิดไมค์ป่ะเนี่ยเอายังไม่ได้ปิดเออทำไมปุ่มเดิมมันชอบแบบชอบหยุดวิ่งให้เองวะน่าจะเป็นบั๊กนะผมโดนพี่ฆ่ากูงูมาเลยครับไม่ครับเถื่อนไปเลยคนไม่ขี่เลยกันตรงเนี้ยมินันจีโน่เนียเดียวเฮ้ยที่นี่มันวิ่งเยอะจังวะเฮ้ย อุยไอเจ๊ไอเชี่ยไอเชี่ยนี่มันปูชนวิชาหกูปแบบไปสัตว์แม่งโซแม่งปูเชนวิชาหกูปแบบมันฟิวฟ้าวฟิวฟ้าวไอ้ผู้เล่นสวัสดิ์เนี่ยแม่งใช้โซ่อไอ้แอสตินี่เขาทำอะไรเนี่ยอ๋อเขาการังสตตีมเกมอยู่เว้ย I am my-